สวัสดีครับ มารีวิวปีกค้างคาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีกค้างคาวตัด ซี เอ็น ซี นะครับ อ่า สี่ห้าเซนอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งนะฮะ ตัวนี้นะครับใส่ roller ได้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องใส่ roller นะฮะ ใส่ยางได้สามเส้นนะครับ สนใจก็ทักมานะฮะ กว้างห้าเซนนะครับ หนาหกมิลนะครับ กว้างห้าเซนหนาหกมิลนะฮะ สนใจก็ทักมานะฮะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนตัวไกนะฮะ จะเป็นไกเชฟนะครับ ส่วนไกเชฟนี่ก็อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะฮะ สนใจก็ทักมานะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นสแตนเลสนะฮะ ส่วนปีกเป็นอลูมิเนียมนะครับ เกรดแข็งพิเศษนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ นี่นะฮะ สามร้อยเก้าสิบ บาท ปีกค้างคาวนี่ก็ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ สนใจทักมาครับ ส่วนตัวรางเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางเหลี่ยมตันนะฮะ แข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ สล็อตห้องไกไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวไกนี่ก็สามารถใส่ลงได้เลยนะครับ ใส่แล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ล็อกเสร็จก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ ใจก็ทักมานะฮะ ส่วนตัวปีกนั่นนะครับ ส่วนตัวปีกนี่ก็สล็อตห้อง ห้องไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ไปก็ล็อกได้เลยนะครับ สกรูสามตัวนะฮะ ล็อกได้เลยครับ ใส่ยางแล้วก็ใส่บรรท้ายก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ